สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่น้องนะครับป้องปายสู่คู่สู่คน นะครับพบพ้อกับอานนท์คือเดิมคือเก่าเด้อพี่น้องนะครับ กับบรรยากาศนะครับมื้อนี้นะครับ สิพานะครับพี่พี่ เอฟ ซี นะครับมานึ่งข้าวเหนียวนะครับ มีน้องๆนะครับกัมพูชานะครับ หลายคนนะครับ สอบถามเข้ามานะครับ พี่นนท์นะครับ อัน นึ่งข้าวเหนียวให้เบิ่งแหน่นะครับ เห็นพี่นนท์ออกคลิปออกหยังอันมักกินข้าวเหนียวเนาะพี่น้องนะครับ น้องๆกัมพูชาก็ อยากเห็นนะครับกรรมวิธีนะครับ ในการนึ่งข้าวเหนียวนะครับ หนูที่อันนึ่งให้อัน แฟนกินให้ผัวกินนะครับอยากเอาใจสามีนะครับอยากมีข้าวเหนียวไก่ทอดส้มตำให้ผัวกินมื้อหยุดนะครับก็เลยนะครับสอบถามพี่นนท์เข้ามานะครับมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับก็มีโอกาสนะครับเข้ามานะครับถ่ายทอดนะครับ การเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะครับ สไตล์อานนท์เด้อพี่น้องนะครับบ่มีสูตรตายโตนะครับถนัดไผถนัดมันนะครับขออนุญาตนะครับ ดังฟืนดังไฟก่อนพี่น้องครับ ช่วงนี้เป็นคนดังนะครับ ดังไฟก่อนพี่น้องนะครับ คือเก่าคือเดิมเลยพี่น้องนะครับถ่านนะครับ เตาถ่านนะครับ มันได้น้ำมันเก่ามานะครับ น้ำมันเก่านะครับมาใส่อันเปลือกมะพร้าวไว้พี่น้องนะครับ นะครับ ใส่เปลือกมะพร้าวไว้อ้อยไฟพี่น้องนะครับ เพื่อกระดาษเทชชู่แน่นะครับได้อ้อยอ้อยฟืนอ้อยไฟพี่น้องนะครับเบื้องบรรยากาศไปนำกันพี่น้องนะครับ บรรยากาศการหุงหาอาหารนะครับเฮ็ดกับข้าวกับปลากับน้ำนะครับ บรรยากาศแบบบ้านๆเด้อพี่น้องนะครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ แฟนคลับแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับที่ให้เกียรตินะครับ เข้ามานะครับ ติดตามแน่นะครับ กดไลค์กดแชร์แน่นะครับ เป็นกำลังใจให้กับลูกกับหลานเนาะนะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับ นี่ก็ดังไฟก่อนแล้วพี่น้องนะครับ เป็นคนดังช่วงนี้นะครับ เบิ่งไปนำกันพี่น้องนะครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับ บรรยากาศสบายๆพี่น้องนะครับเฮ็ดกับข้าวกับปลานะครับ การหุงหาอาหารพี่น้องนะครับ การดำรงชีวิตของคนนะครับบ่แตกต่างกันดอกพี่น้องนะครับ การอยู่การกินนะครับ เกิดมาก็ต้องกินพี่น้องนะครับ ก็ฝากนะครับ ความรักความห่วงใยนะครับ ไปถึงนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ผู้อยู่ทางกว้างทางไกลเด้อพี่น้องนะครับ เบิ่งบรรยากาศการหุงหาอาหารครัวแบบอีสานแล้วก็ ให้คลายความเหงานะครับคลายความคิดฮอดบ้านคิดฮอดช่องนะครับ ให้มีกำลังแรงใจสู่การสู่งานเด้อพี่น้องนะครับ สู้ไปนำกันแล้วพี่น้องนะครับ ชีวิตยังบ่สิ้นนะครับ ก็ต้องดิ้นกันไปพี่น้องนะครับ บรรยากาศแบบสบายๆพี่น้องนะครับบรรยากาศเฮ็ดกับข้าวกับปลานะครับ บรรยากาศการนึ่งข้าวเหนียวนะครับเนี่ยนี่เลยพี่น้องนะครับ เอาไปเลยนะครับ แก๊สก็ยังบ่ได้เปลี่ยนดอกพี่น้องแก๊สก็เมิดนะครับฟืนช่วงนี้ฝนมันก็ตกพี่น้อง <laughs> บ่มีฮอดฟืนนึ่งข้าวแล้วพี่น้องนะครับช่วงนี้ก็ยังบ่ได้ไปหาเก็บฟืนนะครับ มันก็บ่ได้สะสมไว้นะครับยากแต่นำการนำงานพี่น้อง นะครับเบิ่งบรรยากาศไปนำกันเด้อพี่น้อง บรรยากาศแบบสบายๆนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับการนึ่งข้าวเหนียวนะครับสูตรของนนท์นะครับอันนี้ขาดบ่ได้ครับอันนี้เขาเรียกว่า หวดนึ่งข้าวนะครับบ้านนนท์นะครับ อันนี้เขาเรียกหม้อนึ่งนะครับหม้อนึ่งข้าวนะครับ น้องๆเป็นไส้ กระทะไฟฟ้าก็ได้นะครับใส่เป็นซึ่งนึ่งก็ได้เด้อนะครับน้องๆกัมพูชาก็ได้นะครับ อันนี้กับ อันนี้สำหรับเตาถ่านเตาฟืนนะครับ สุดแบบนี้นะครับการนึ่งข้าวเหนียวนะครับแบบใส่เตาถ่านนะครับอีกแบบหนึ่งก็ใส่แบบ อัน หม้อไฟฟ้านะครับอัน ผู้แสผู้สาวอันอยู่ในหอในหยังเนาะผู้เพิ่นบ่มักทงไร่ทงนานะครับเพิ่นก็พากันไปเช่าอยู่หออยู่หยังนะครับก็ใส่ อ่ากระทะไฟฟ้านะครับมีซึ่งมีหยังอ่า นึ่งก็ได้นะครับ ตอนต่อมานะครับขาดบ่ได้นะครับหัวใจหลักพี่น้องนะครับ ข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวนี่ต้องแช่ไว้ก่อนเด้อพี่น้องนะครับแช่ไว้อย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับแช่ข้ามคืนไว้ยิ่งดีพี่น้องนะครับถ้ามีเวลานะครับ บ่มีเวลาก็ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็ได้กินแล้วพี่น้องนะครับแช่ไว้นะครับแช่ในน้ำธรรมดานะครับ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับใช้เวลา อ่าข้ามคืนได้ยิ่งดีพี่น้องนะครับข้าวมันก็สินิ่มนะครับเฮ็ดให้กินแซ่บกินอร่อยนะครับแต่ว่านนท์บ่มีเวลานะครับนนท์แช่ไว้อยู่ประมาณ สองสาม ชั่วโมงนี่แหละนะครับพอดีไล่สดจากพุ่นกับมาพี่นะครับตัดหยงตัดหญ้าหยังแล้วนะครับก็เลยหิวข้าวเนาะตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วแหละพี่น้องนะครับก็เลยที่มานะครับอันนึ่งข้าวเหนียวไว้ก่อนนะครับนึ่งข้าวจังเฮ็ดกับข้าวนะครับ มื้อนี้ก็จักสิมีหยังกินดอกพี่น้องคอยติดตามไปนำกันเด้อพี่น้อง นะครับเบิ่งบรรยากาศไปนำกันพี่น้องนะครับบรรยากาศแบบบ้านๆพี่น้องนะครับเบิ่งแล้วก็ให้คลายความเหงาความคิดถึงนะครับผู้อยู่ ทางกรุงเทพกรุงไทยนะครับผู้อยู่ทางเมืองนอกเมืองนานะครับ เอฟ ซี หลายผู้หลายคนเนาะอยู่กรุงเทพก็ได้อยู่แถวห้วยขวางแน่ตลิ่งชันแน่พระรามเก้าแน่นะครับแถวลำสาลีแถวพัฒนาการนะครับ แถวพระรามสองนะครับสมุทรสาครนะครับผู้แสผู้สาว โรงงานก็เป็นกำลังแห่งใจให้เด้อพี่น้องนะครับ แถวเดอะมงเดอะมอลล์นะครับเดอะมอลล์บางกะปิแน่นะครับตะวันนาแน่นะครับผู้แสผู้สาว เอฟ ซี ทางพุ่นก็หลายผู้หลายคนเนาะพี่น้องไปเหตุการณ์เหตุงานนะครับทางประตูน้ำทางหยังก็ ขายอันข้าวมันไก่ขายอันก๋วยเตี๋ยวเป็ดอันคลองตันอัน พระโขนงก็ขอให้ร่ำให้รวยนะครับเก็บเงินเก็บทองได้หลายๆเด้อพี่น้องนะครับ ปีใหม่เจอกันสงกรานต์เจอกันเด้อพี่น้องนะครับ เรื่องบรรยากาศนะครับ การเฮ็ดกับข้าวกับปลานะครับ การนึ่งข้าวนึ่งน้ำนะครับ พี่น้อง บรรยากาศแบบสบายๆนะครับ เข้ามานะครับ ทักทายเว้าจาหัวม่วนนะครับ กับพี่กับน้องนำนะครับ นี่ก็ใส่นะครับ พี่น้อง เห็นอยู่บ่ล่ะพี่น้องนะครับ ใส่หวดนึ่งข้าวนะครับ เรื่องบรรยากาศไปนำกันนะครับ ดับแรกก็ล้างซะก่อนพี่น้องนะครับ ล้างให้มันสะอาดนะครับ นึ่งข้าวเหนียวนะครับ สไตล์อานนท์นะครับ ล้างให้มันสะอาดเป็นวิธีนึ่งข้าวแบบบ้านๆเด้อพี่น้องบ่มีวิธีรีตองหยังดอกพี่น้องนะครับ ใส่หวดใส่อันตั้งไฟนะครับ มันสุกก็ได้กินแล้วพี่น้องนะครับล้างให้มันสะอาดนะครับ ล้างนะครับ ใส่ข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวใหม่ข้าวเหนียวเก่าบ่รู้เลยนะครับเทน้ำนี่กินเด้อพี่น้อง น้ำนึ่งข้าวนะครับ ใส่หน่อยใส่หลายก็แล้วแต่นะครับ ใส่หน่อยมันก็แห้งเร็วนะครับ ใส่หลายมันก็นานนั่นเดือดแน่จังหน่อยนะครับ พี่น้องนะครับ ครับใส่น้ำประมาณนี้นะครับ สูตรของนนท์นะครับ ใส่เห็นอยู่บ่ล่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ใส่น้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวนะครับ ใส่หวดใส่หยังครับหนึ่งแบบธรรมชาตินะครับ ตั้งไฟเลยพี่น้องนะครับ ตั้งไฟไปเลยนะครับ หนึ่งข้าวเหนียวนำกันครับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับ พี่น้อง ขออนุญาตหาอันแนวมาปิดอันนี้ก่อนพี่น้องนะครับ ไปเอาฝาหม้อก่อนพี่น้องนะครับ ลืมฝาหม้อไว้นะครับ ไปเอาฝาหม้อก่อน บัดนี้ควันกรุบเลยพี่น้องนะครับ ฝาหม้อปิดไว้ครับพี่น้อง บี้ในจังหน่อย ลุกๆนะครับ ตั้งไฟไว้นะครับ แต่ว่าหนึ่งกันทานนี่มันอยากนานแน่จังหน่อยพี่น้อง แต่มันได้บรรยากาศนะครับ แต่หนึ่งแก๊สก็เร็วนะครับ แป๊บเดียวก็สุกแล้วนะครับ แต่ว่ามันเข่ามันสิแข็งแน่จังหน่อยนะครับหนึ่งแก๊สมันอุณหภูมิมันร้อนพี่น้อง มันร้อนเร็วนะครับ มันจวดจ้าดนะครับ อันนั้นสายเร็วสายด่วนนะครับ อันสายอันเรือล่มปากหนองนะครับ สายอันนี้สายนานนะครับ สายอึดสายทนพี่น้องนะครับ ใส่ถ่านนะครับ เป็นชั่วโมงนะครับ สู้ได้สบายพี่น้องนะครับ เดือดหุงไปเรื่อยๆ ไฟอ่อนๆนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ เข้ามานะครับ โอ้ย ทักทายพี่น้องนะครับ ช่วงนี้ก็ลงคลิปดุในเด้อพี่น้องนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องนะครับ มานะครับด้วยความคิดฮอดคิดถึงนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมแล้วพี่น้องนะครับ ตัดยุงตัดหญ้าหาก็แล้วพี่น้องนะครับ เก็บกวาดเฮือนเก็บกวาดซานนะครับ ขอบเจ้าของบ่ก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะพี่น้อง คือตาเห็นนี่แหละพี่น้อง ยากนะครับ ยากยามการนำงานเขานะครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็นแล่นอยู่แตกวุ่นๆพี่น้องนะครับ ย้อนปากย้อนท้องนะพี่น้องนะครับ ดิ้นรนกันไปเนาะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการหุงหาอาหารนะพี่น้องแบบสบายๆวันหยุดนะครับ สไตล์อานนท์นะครับ อ่า มีเรื่องเล่าหลายเนาะครับ พี่น้องเว้าเป็นชั่วโมงมันก็บ่หมดดอกพี่น้องนะครับ นนท์มักคุยนะครับ นนท์เป็นสายคุยสายโม้นะครับพี่น้อง <laughs> เบิ่งคลิปเบิ่งวิดีโอแล้วก็โอ้ยนะครับ อัน อันคือเว้าคือจาอันเก่งแท้นะครับ มัน นนท์มักเว้ามักจาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ นนท์เป็นคนเข้าคนง่ายแหละพี่น้องนะครับ บางคนเพิ่นก็มัก บางคนเพิ่นก็บ่มักเลยเนาะพี่น้องนะครับ ก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นนท์เด้อนะครับ พี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ ให้นนท์นะครับ ในการเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องนะครับ ช่วงนี้ยอดกดไลค์กดแชร์ก็มันก็บ่หลายปานใดดอกพี่น้องนะครับ ก็ถือว่าเป็นน้ำใจพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับ อ่า พี่น้องกันนะครับ ในโลกออนไลน์นะครับ บางคนก็บ่เคยเห็นหน้าเห็นตากันก็มารู้จักกันในเฟซในหยังเนาะพี่น้องนะครับ ก็ถือว่ามีน้ำใจให้กันนะครับ บางคนก็แวะเวียนเข้ามานะครับ ทักทายแน่นะครับ มาคอมเมนต์ใต้คลิปแน่นะครับ โอ้ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับ พี่น้องหลายคนนะครับ ตอนนี้นะครับ คนติดตามก็ถือว่าหน่อยนะพี่น้องนะครับ ก็ค่อยๆเฮ็ดๆไป ค่อยขยับขยายไปแหละพี่น้องนะครับ เฮาก็บ่แม่นคนดังเนาะพี่น้อง ถ้าเป็นคนดังฟืนดังไฟยอมรับอยู่นะครับ แต่ในชีวิตจริงเฮาก็บ่แม่นศิลปินดารานะครับ ที่สิมีคนติดตามหลายขนาดนั้นเนาะพี่น้อง มันก็คือว่าแหละพี่น้อง เฮ็ดนะครับ เฮ็ดไปนะครับ ก็คือหลักๆนนท์ก็อยากบันทึกนะครับ ความทรงจำไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งนั่นแหละพี่น้องนะครับ เพราะว่าถึงจุดจุดหนึ่งเฮาก็ต้องอำลาพาจากนะครับ โลกนี้ไปเนาะพี่น้องนะครับ เอาสู้ไปนำกันพี่น้องนะครับ อย่าเว้าหลายย้ายห่างนะครับ แล้วก็ฝากนะครับ อ่า ถึงนะครับ น้องๆ เอฟ ซี นะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ขออนุญาตบาคำผู้เฒ่าผู้แก่มีญาติแม่โยกนะครับ ตอนนนท์ไปค้าไปขายนนท์ก็ที่ อ่า ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอถ่ายหยังมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี นั่นแหละครับ ผู้ใดอยากเบิ่งบรรยากาศการค้าการขายนะครับ การดำรงชีวิตแบบภูธรแบบบ้านๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด อ่า กระดิ่งไว้นะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนั้นบ่ให้อันพลาดคลิปต่างๆนะครับ ให้พี่น้องกดไว้ในเด้อพี่น้องนะครับ เดี๋ยวนะครับ นนท์สิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ อันการหุงข้าวหุงน้ำนะครับ กับข้าวกับปลานะครับ เดี๋ยวสักประมาณสักพักแหละครับ มันสิสุกเนาะพี่น้องนะครับ ช่วงนี้ก็เบิ่งบรรยากาศไปพลางๆก่อนเด้อพี่น้องนะครับ